โรซ่าพาชมดอกเบญจมาศที่บ้านนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มดอกสีส้ม อบแดงนะคะ ดอกเล็กๆน้อยๆของเขา กำลังจะบานจ้ะ ใกล้แล้วนะคะ ดูค่ะว่า เยอะแค่ไหนนะคะทุกคน นี่นี่ต้นเดียวนะคะ ไม่ได้หลายต้นนะ จะให้ดูเป็นทีละต้นนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นสีเหลืองสีอะไรประมาณนี้เนาะ เหลืองเหลืองส้มๆแบบนี้เลยจ้ะ วันนี้ที่เราถ่ายทำอยู่ก็ อากาศครึ้มฝนตกนะคะ ไม่มีแดดนะคะ แต่ก็ยังเห็นความสวยความงามของดอกเบญจมาศของเราอยู่นะคะ ว่าดอกเล็กๆของเขาเนี่ย ถ้าเขาบานเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเนาะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำ จากสระปลาของเราจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่ นี่เลยจ้า ดอกเขาเยอะมากค่ะทุกคน เราก็อยากให้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะพามาชมตอนที่เขาบานนะคะ ว่าเขาจะสวยขนาดไหน ทุกคนจะต้อง หลงรักเขาเลยล่ะค่ะ แล้วก็ถ่ายทำไป คุยบ้างให้ชมความงามบ้างเนาะ ก็ไม่ได้คุยตลอด แล้วเดี๋ยววันไหนมีแดดออกมาเราจะมาถ่ายทำให้ชมอีกว่าการถ่ายทำที่มีแดดกับไม่มีแดดมันต่างกันยังไงนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน